สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบสาม นะคะอ่าวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ เดือนกันยายนนะ ไปจนถึงสิ้นเดือนกันยายนนี้นะคะ อยากจะบอกข่าวดีนะคะ กับชาวราศีมังกรนะคะ มาตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันนะคะ คนมังกรนะคะ ดวงของคุณนะคะ ชาวมังกรนะคะ ดวงของคุณในช่วงนี้นะคะ จะเป็นไปในทิศทางไหนบ้างนะอ่ะวันนี้ขออนุญาตจับชาวมังกรนะคะนะ ในการวางไพ่แบบทักษะนะคะ จะจับให้นะคะ ทั้งหมด เก้า ใบนะสำหรับชาวมังกรนะคะอ่ะ ใบที่หนึ่งนะคะ ใบที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ มา มาดูกันสิคะว่าชาวมังกรนะคะ นะ ชาวมังกรนะคะ ว่า ทักษะนะ คุณเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้นะคะ อืม เนาะ ชาวมังกรค่ะ จะบอกว่าเนาะข่าวดีก็มีข่าวร้ายก็มีเช่นกันนะ ข่าวร้ายก็ไม่ร้ายมากนะคะ ช่วงนี้มันขึ้นมาเลยนะ สำหรับ ชาวมังกรนะคะ เอาชาวมังกรแล้วกันนะคะ อ่ะไพ่อยากจะบอกว่านะคะ ไพ่ของคุณนะ บริวารนะคะ บริวารในช่วงนี้นะ กุ้มใจ นะคะ พึ่งพา ใครก็ยากนะ ส่วนมากจะพึ่งตัวเองนะ ชาวมังกรนะคะ เป็นคนที่ นะ แบกปัญหา แบกภาระ แบกหนี้สิน แบกเก็บความรู้สึกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรใดๆก็แล้วแต่ ชาวมังกรมักจะเป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่งนะคะ แบกปัญหา แบกภาระนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน คนมีครอบครัวก็จะแบกปัญหา แบกหนี้สินไว้นะคะ ช่วงนี้อยากจะบอกว่านะคะ อายุเนาะ อายุของคุณนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เด่นในเรื่องของการเงินนะ ชาวมังกรมีโอกาสที่จะนำพาเงินทรัพย์นะคะ มันขึ้นไพ่ ควีนเหรียญนะคะ ขึ้นมาเลยนะ ควีนเหรียญเนาะ ช่วงนี้หยิบจับอะไรก็มักเป็นเงินเป็นทองนะคะ ช่วงนี้จะหาเงินคล่องมือแล้วนะ เดือนนี้หาเงินคล่องมือแล้ว บอกเลยว่าคุณไม่ต้องกุ้มใจนะ คุณอย่าเพิ่งสิ้นหวัง ขอให้คุณมีกำลังใจนะคะ คุณ ไม่ค่อยเอ่ยปากขอความรู้ นะหรือเรื่องการเงินเกี่ยวกับใครเลยเป็นคนที่แก้ไขปัญหาสถานการณ์ได้ด้วยตัวเองแล้วคนหาเงินเก่งนะ นะคะหาเงินเก่งนะคะบอกเลยว่าจะได้เงินได้โชคนะอ่าไพ่ใบที่สามคุณตก King of Cards นะคะนะเดทนะคะเดทนะคะในช่วงนี้คุณจะมีอำนาจบารมีนะคะกับอ่า พ่อม่ายนะคะผู้ชายนะคะหรือเข้าไปพัวพันกับฝรั่งชาวต่างชาตินะคะในช่วงนี้นะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะใจดีนะใจดีนะคะอาอาจจะเป็นชาวราศีพฤษนะคะเข้ามาให้ความสนับสนุนเกื้อหนุนแก่คุณในช่วงนี้นะคุณจะมี คนมารักมาปลื้มมาชอบคุณอยู่นะคะมาให้ความ ช่วยเหลือยื่นมือเข้ามาช่วยนะคะคนมีครอบครัวคนมีครอบครัวแล้วกันนะไม่ว่าจะเป็นแฟนรักคนรักเก่าแฟนคนเก่าหรือว่า คนที่เขาติดตามคุณนะคะนะในช่อง ทุกช่องทางอ่ะอันนี้คือเขารักคุณนะถึงเขามีคู่อยู่แล้วหรือเขาเคยเลิกรากันหรือหย่าร้างกับ ครอบครัวมาแล้วก็ตามแต่นะคะเขาก็พร้อมที่จะหยิบยื่นช่วยเหลือคุณนะคุณมี อำนาจมีบารมีกับผู้ชายนะผู้ชายจะอุปถัมภ์ในช่วงนี้เนาะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีก็แล้วกันนะอืม มาดูไพ่ใบที่สี่นะคะไพ่ใบที่สี่นะคะตกหกเหรียญนะคะไพ่ใบที่สี่นะคะคุณหกเหรียญอืม นะช่วงนี้ความรักการเงินนะคะก็ ขอแฟนแฟนก็ให้นะไม่ใช่ว่าเขาไม่ให้นะคะขอให้เอ่ยปากขอแล้วกันเพราะว่าชาวราศีมังกรไม่ค่อยเอ่ยปากขอ นะคะไม่ขอใครเลยนะคะเป็นคนที่เก็บเงียบความรู้สึกเก็บอาการเก่งแล้วกันเนาะเป็นคนอดทนสูงนะชาวมังกรจะเป็นคน อดทนอดกลั้นจะเป็นคนที่ มีความมุมานะทะเยอทะยานลำบากอะลำบากกว่าราศีอื่นๆนะคะอ่ะคู่รักคนรักก็ดีนะมีการให้มีการช่วยเหลือมีการเมตตานะคะขอแค่คุณเอ่ยปากขอแล้วกัน นะคะถ้าเอ่ยปากขอเขาก็จะให้นะคะอ่ะ มาดูใบที่ห้าใบที่ห้าคุณได้สามเหรียญ ใบที่ห้านะคะอ่าตกมูลคุณได้สามเหรียญนะคะช่วงนี้จะมีความมั่งคั่งหลักทรัพย์มีเกณฑ์การถูกหวยได้โชคได้เบอร์ด้วยนะ นะมีเกณฑ์จะได้โชคได้เบอร์ลาภลอย ลาภลอยนะคะได้แน่นอนนะมีเกณฑ์จะถูกหวยมีเกณฑ์จะมีคนนำเงินมาให้อ่ะนะคะหรือใครที่รองานรอเงินรอเอกสารรอการยื่นกู้คุณก็จะได้นะคะ คือมั่นคงอ่ะในทางความหลักทรัพย์การเงิน นะการเงินคุณจะเปิดละนะคะสิ้นเดือนเนี่ยการเงินเปิดนะมีเกณฑ์ถูกหวยด้วยนะคะสิ้นเดือนนี้อุ้ยมีข่าวดีนะ มีข่าวดีนะคะอืม มาดูใบต่อไปนะคะ ขึ้นหนึ่งไม้เท้านะ ขึ้นหนึ่งไม้เท้าเลยนะคะ อุตสาหะนะ การงานดีมั่นคง ใครที่อยากเรียนต่อหัวดีหัวไว หรืออยากจะไปศึกษาอะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ มีการยกระดับนะคะ มีการยกระดับนะคะ หัวหน้างานรักนะคะ เป็นลูกรัก เป็นลูกรัก หัวหน้างานรัก ทำงานเก่ง ทำงานดีนะคะ งานมั่นคง บอกเลยว่างานมั่นคงนะคะ มีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้น ปรับเงินเดือน เพิ่มเงินเดือน หรือ มีเกณฑ์การส่งชื่อคุณนะคะ อ่า เข้าไปนะคะ คุณ จะได้มั่นคงนะคะ ในเรื่องของการงาน การงานคุณนี่ มั่นคงมากนะ อุตสาหะนะคะ จะเหนื่อยหน่อยแต่ประสบความสำเร็จนะคะ นะ งานที่คุณทำไว้นะ ไม่เคยขาดลามาสายเลย หรือคุณขยันหมั่นเพียรในการทำงาน หัวหน้าเขารัก เขาเมตตา เขาเห็นใจนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จเด่นในเรื่องของการงาน เป็นคนเรียนรู้งานหัวดีหัวไวนะ แล้วก็ถ้าใครที่อยากไปเรียนต่อศึกษาต่อก็สามารถไปได้เลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้สมองปลอดโปร่ง สมองลื่น สมองดี นะคะ อ่ะ มนตรีนะคะ มนตรีในช่วงนี้บอกเลยว่าต้องช่วยเหลือตัวเองนะคะ ช่วงนี้นะ เน้นนะคะ เน้นเลยนะคะ เพราะว่าสิ้นเดือนนี้อ่ะ คนที่เข้ามา support คุณนะคะ ก็จะเป็นผู้ชายอย่างที่บอกเลย เป็น เป็นผู้ชาย เป็นพ่อม่าย เป็นคนที่แอบรักแอบปลื้มคุณหรือแฟนเก่าของคุณ แล้วก็แฟนของคุณเองนะคะ เขาก็จะช่วยเหลือคุณเช่นกัน ถ้าคุณเอ่ยปากขอร้องนะคะ แต่ถามว่า บุคคลที่จะเข้ามาอุปถัมภ์คุณในช่วงนี้ยังไม่มีนะคะ เพราะว่า คุณเป็นคนที่เอาตัวรอดเก่งทุกสถานการณ์อยู่แล้วนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เขามองคุณอยู่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จไหม คุณจะไปได้ไหม คุณจะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากเขาหรือเปล่านะคะ นะ ในช่วงนี้นะคะ อ่ะ พยายามนะคะ อ่า ในการงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ พยายามให้คุณนะคะ นอบน้อมนะคะ เป็นคนที่นอบน้อมแล้วกันเนาะ อ่า เพราะชาวมังกรจะเป็นคนที่แข็งกระด้างนะคะ ในการทำงานนะคะ อ่า ไม่ค่อยนอบน้อม ไม่ค่อยพูดหวานนะคะ อืม เนาะ เหมือนจะกลุ้มใจนะ ชาวมังกรในช่วงนี้นะคะ กลุ้มใจในเรื่องของ เพื่อนร่วมงานแล้วกันนะ มันขึ้นมาเลยกลุ้มใจในเรื่องของเพื่อนร่วมงานนะ การงานมั่นคงนะคะ หัวหน้า อ่า support ดีนะคะ หัวหน้า support ดี หัวหน้ารัก แต่ว่า รู้สึกในช่วงนี้นะคะ ไพ่มันขึ้นมาว่า energy การทำงานพลังงานคนรอบข้าง ไม่ค่อยมีความสุขกับการทำงานสักเท่าไหร่นะ งานมั่นคงแต่ดูแล้วไม่ค่อยมีความสุขนะ อืม ตกใบที่แปดนะคะ ตกใบที่แปดนะคะ คุณกลุ้มใจนะคะ คุณได้ไพ่ดาบมาเลยนะ อืม คุณกลุ้มใจมาก คุณกุ้มใจคุณได้เก้าดาบมาเลยนะคะ ตกกาลีช่วงนี้ คุณนะคะ นอนน้อยนอนไม่ค่อยหลับเครียดนะ นอนไม่ค่อยหลับเครียดปวดหัว เป็นไมเกรนเป็นซึมเศร้านะคะ ในช่วงนี้นะ ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ เพราะว่าเหมือนมันปวดหัวมันต้องได้กินยา ในช่วงนี้เป็นคนที่คิดเยอะนะคะ คิดเยอะคิดแยะ คิดเรื่องของการเงิน คิดเรื่องของสภาวะจิตใจแปรปรวน ไม่นิ่งนะคะ สภาวะจิตใจแปรปรวนไม่นิ่ง การงานก็นะ มีคนจ้องมอง มีคนเพ่งเล็ง หรือมีคนที่ทำกิริยามารยาทไม่ค่อยดีใส่คุณนะคะ ในที่ทำงานนะ คุณรู้สึกว่าไม่ค่อยสบาย ไม่ค่อยสบายใจ ไม่ค่อยมีความสุขในการทำงานนะ งานมั่นคงนะ แต่ไม่ค่อยสบายใจนะ ยังมีเพื่อนร่วมงานที่ ที่คอยแอบส่องแอบมองอยู่กันละกันในช่วงนี้นะ ก็เลยตกกาลีนี่เกิดความกุ้มใจนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะช่วงนี้นะคะ ใครที่นอนน้อยๆอะค่ะ ดูแลตัวเองดีๆ นอนพักผ่อนให้เพียงพอนะ อุปสรรคปัญหาผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ จะผ่านไปได้นะ อืม อย่ากลุ้มใจนะคะ เพราะว่าไพ่ใบสุดท้ายนะคะ คุณได้ Wheel of Fortune ยังไงคุณก็ผ่านไปได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องขี้หมาแห้งมากๆเลย คุณผ่านไปได้นะคะ เป็นเรื่องกระจุงกระจิง เป็นเรื่องคนที่คอยแทะริษยาอิจฉาใส่ร้ายป้ายสีคุณนะคะ นับจากนี้นะคะ สิ้นเดือนนี้ใครที่ใส่ร้ายป้ายสีคุณในที่ทำงานหรือพูดแซะพูดกัดพูดแทะนะคะ เขาจะได้รับผลกรรมของเขา ใครทำยังไงก็จะได้แบบนั้นนะคะ ถ้าคุณเป็นคนดีอยู่ในศีลในธรรมตั้งใจทำงานนะคะ ไม่เอารัดเอาเปรียบใคร แน่นอนกงล้อนะคะ แห่งโชคชะตา กงล้อแห่งสมบัติคุณจะได้รับนะคะ มันมาแล้วนะคะ การเงินคุณมีเกณฑ์ที่จะถูกหวยด้วยนะคะ คู่รักคนรักดีให้เงินนะ คู่รักคนรักให้เงินนะ แบ่งเงินให้หาเงินให้นะคะ ก็ยังถือว่าช่วยเหลือให้ไม่มากแต่ก็ยังให้อะค่ะนะ ก็ยังถือว่าดีช่วยเหลือนะ ในช่วงนี้ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยอยากจะบอกว่ามีคนเข้ามารักมาปลื้มละกัน มีคนที่เขามีครอบครัว มีคู่อยู่แล้ว หรือพ่อม่ายลูกติด หรือแฟนเก่าทักมาหาละกันในช่วงนี้นะคะ ก็ดูแลอารมณ์ตัวเองให้ดีๆนะ อืมการงาน งานมั่นคงนะคะ ชิวๆไปเลย สบายๆเลย อย่าคิดมากนะคะ เพราะคนที่เขาทำกับคุณน่ะ นะ มันจะหลุดพ้นแล้วนะคะ คุณจะหลุดพ้นแล้วนะคะ คนเขารู้ค่ะว่าใครทำอะไรกับคุณนะคะ คนเขารู้หมดเลยนะ ชาวราศีมังกรนะคะ Wheel of Fortune ขึ้นมาแล้วนะคะ ไพ่มาแล้วนะ ไพ่อยากจะบอกว่า นะ คุณจะได้รับข่าวดีโชคดีในเรื่องของการเงินแล้วก็การงานมั่นคงหลักทรัพย์นะคะ อ่ะ เนาะ ไพ่เสียมีแค่สองใบเท่านั้นเองนะคะ เป็นความกุ้มใจความเบื่อหน่ายวิตกกังวลอารมณ์ของตัวเองหลังจากนี้ดีหมดนะ ชาวราศีมังกรนะคะ สิ้นเดือนกันยายนนี้ข่าวดีแน่นอนรอได้เลย มีเกณฑ์การถูกหวยด้วยนะคะ หกเหรียญสามเหรียญมา Wheel of Fortune นะคะ Queen นะคะ เศรษฐีนะคะ ราชินีเศรษฐีถือเหรียญไม่ต้องกลัวเลยนะคะ อืม นะ ห่วงแค่ความรู้สึกของตัวเอง อย่าคิดเยอะคิดแยะนะคะ อันไหนทิ้งได้ปลงได้ก็ปลงปล่อยเดินหน้านะ อย่ายึดติดนะคะ อย่ายึดติดดูแลตัวเองให้ดี ใครที่นอนน้อยนะคะ เครียดกุ้มใจนะคะ ปล่อยวางซะ ปล่อยวางนั่งสมาธิปลงทุกอย่างดีเอง ใครที่คิดไม่ดีกับคุณ ใครที่ใส่ร้ายป้ายสีคุณ เขาจะได้รับผลกรรมอย่างแน่นอน ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนะจ๊ะ นะ ขอให้รวยๆปังๆ นับจากนี้รอเงินแสนเงินล้านได้เลย สิ่งที่คุณทำมันดีอยู่แล้ว ขอจงทำต่อไป เทวดาท่านเห็นค่ะ